ช่วงเทศกาล นะ ของสงกรานต์ประชาชนก็ทีนี้ ภาวะโควิดนะก็ขอให้ระมัดระวัง นะ นะ คือว่า รถมันก็เลย ไม่เข้ามาที่เยอะนะ ก็จะเพิ่ม เอ่อ ก็จะเยอะ ถ้าในภาวะปกตินะก็ แทนที่จะนั่งอยู่นะก็สับเปลี่ยนกันนะมานะ นั่งจุดพันเราเน้นประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนเนี่ย ปฏิบัติตามกฎนะ มีไม่สวมหมวกกันน็อกเนี่ยเราก็ต้องบอกเขาตักเตือนเขานะเพื่อตัวของเขาเองคนไหนขับมาไม่คาดเข็มขัดหรือว่าโทรศัพท์อะไรต่างๆเนี่ยเราก็แนะนำเขา นะเพื่อให้เขา ระมัดระวังในช่วงนี้นะ โอเคครับขอบคุณนะ
ในส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบลคีรีราษฎร์ได้จัดชุด กู้ชีพกู้ภัยมาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วบริการยังไงครับเนี่ย
อ๋อคือ ถ้ามีอุบัติเหตุก็เขามาแจ้งเราก็วิ่งไปช่วยหรือว่า เขาโทรมา ให้หน่วยงานนะครับ
พร้อมเลยใช่ไหม
พร้อมครับ
แล้วถ้าติดต่อได้เบอร์โทรอะไรฮะที่กู้ชีพกู้ภัยเนี่ย
อ๋อเบอร์โทรคือเบอร์ ศูนย์แปดหนึ่งสอง แปดสี่สาม หกศูนย์แปดครับ
อ๋อศูนย์แปดหนึ่งสองแปดสี่สามหกศูนย์แปดเนาะ
ครับ
ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับ
ครับ
ในส่วนของด้านสาธารณสุข เราได้จัดชุดรพสตเนาะมาดูแลเนาะมันมีที่ไหนบ้างฮะรพสตไหนบ้างครับ
เอ่อมี สลับกันทั้งตำบลแล้วค่ะ
เหรอ หมุนเวียนกันมา
หมุนเวียนกันมา
นะครับแล้วก็
มีอุปกรณ์สนับสนุนแพทย์พร้อมค่ะ
มี มีอุปกรณ์การแพทย์
ค่ะ
เบื้องต้นนะ
ค่ะ
มาดูแลกัน
ค่ะ
พร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจ ตชด เจ้าหน้าที่ทหาร แล้วก็จิตอาสา แล้วก็กู้ชีพกู้ภัยเนาะร่วมกัน
ไป